มานอนอะไรอยู่ตรงนี้ เอ้า
เฮ้ย เชี่ย แต่ว่านางเสียไปแล้วครับ และสามีนางตามหานางอยู่ครับแม่ สวัสดีครับผมกราบสวัสดีพี่ FC ลุงป้าน้าทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยผมแฝดเล็ก วันนี้เดินทางมาในป่าแห่งหนึ่ง ซึ่ง <coughs> จุดนี้ผมเคยมาหลายครั้งแล้ว เชื่อว่าพี่ FC คง ได้เห็นได้ชมกันแล้วนะครับ ที่ผมเคยมาเจอกับดาวเรืองครั้งแรกเลยนะพี่นะ ที่ผมมาที่นี่เหตุผลเพราะว่า ผมเนี่ยจะมาดูที่ที่ผมเจอดาวเรืองครั้งแรกเนี่ยว่ายังมีร่องรอยอะไรอีกไหมยังมีใครมาพักอาศัยไหม ก่อนหน้านี้เจอกับสามีนางที่ตามหานางแล้วก็ไม่เชื่อว่าดาวเรืองไม่อยู่แล้ว ผมก็เลยกลับมาที่นี่เพื่อจะเจอร่องรอยอะไรสักอย่าง หรือสามีเขามารอที่นี่หรือเปล่า เพราะ <coughs> ทุกคนครับตอนที่ ดาวเรืองเนี่ย ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย ดาวเรือง ที่ผมเจอเรืองที่เป็น วิญญาณไปแล้วนะครับ ก็ นั่นแหละก็คือมารอสามีตรงนี้แหละเหมือนกันนะครับ รอสามี โดยที่ ไม่รู้เลยว่าสามีจะกลับมาหรือเปล่าแล้วก็ไม่เคยเจอกันนานมากนะครับ สามีไปทำ สงครามนะครับก็ทำเพื่อ ชุมชน เพื่อประเทศชาติ แต่กลับมาแล้วภรรยาก็ไม่อยู่แล้วทุกคน สามีคนเนี้ย ตอนเนี้ยก็ยังตามหาดาวเรืองอยู่แล้วก็ไม่เชื่อใครทั้งนั้นว่าดาวเรืองตายแล้ว มีการทำร้ายร่างกายผมด้วยนะครับแต่ผมไม่อะไรผมเข้าใจ เขาคิดว่าเราโกหก นะครับ ดาวเรือง ผมไม่รู้ว่าตอนนี้ ไปเกิดจริงหรือเปล่า หรือดาวเรือง ยังวนเวียนอยู่ หรืออยู่ที่ไหนสักแห่งหรือเปล่า ผมก็เลยเข้ามาที่นี่ จุดที่เจอดาวเรืองครั้งแรกนะครับ เพื่อผมจะได้เบาะแสอะไรบ้างนะครับ โอเคทุกคนก็ คลิปนี้ จะมีอะไรหรือเปล่าก็รอชมรอติดตามกันนะ อันดับแรกคือขอกำลังใจนะครับผมนะแล้วก็ support เราโดยการไม่กดข้ามโฆษณานะครับ ผม จะ พยายามนะครับ ทำให้ เรื่องนี้มันจบไวๆนะครับ ผมโล่งอกเป็นหนึ่งอย่างคือบอกความจริงกับ สามีดาวเรืองไปแล้ว <coughs> ที่เหลือก็รอให้เขา ได้รู้เองได้เห็นกับตา ซึ่ง ผมเนี่ยจะ มา ที่นี่นะครับมาเฝ้าดูว่า มีใคร เข้ามาทำอะไรที่หรือเปล่าหรือสามีดาวเรือง มาหาดาวเรืองที่หรือเปล่านะ ก็ตามนั้นทุกคน ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรสามีเขานะไม่เชื่อก็ให้หาอย่างนั้นต่อไปนะผมก็จะ ทำเท่าที่ผมทำได้นะครับ ไปทุกคน ไปยังจุดที่ ดาวเรือง อยู่ ตอนที่นางมารอสามีนะทุกคน ไป โอเคครับทุกคน ตอนเนี้ย ผมเดินมาเนี่ย ถึงณจุดที่ ดาวเรืองอยู่แล้วพี่นะ ผมก็ค่อยๆ จะพยายามค่อยๆเดินดูไปเรื่อยนะ ว่ามีใครหรือเปล่านะครับ แต่ ก็ไม่มีนะ ไม่มี น้ำใสมากพี่ FC เนี่ยทุกคนตอนที่ผมยังไม่รู้ว่าดาวเรืองเนี่ยเป็นผีเนี่ยผมก็มานั่งพูดคุยกับดาวเรืองเนี่ย บ่อยมาก แล้วก็ดาวเรือง <coughs> ก็เล่าให้ผมฟังหลายๆอย่างนะครับเกี่ยวกับตัวเขานะ แถมพาผมไปหมู่บ้านด้วยนะครับ พาผมไปหมู่บ้านด้วยนะ หมู่บ้านนางเนี่ยคนอยู่เยอะมากนะครับ นี่ที่ของดาวเรืองที่เคยอยู่นะตอนเนี้ย มันรกละมันรกมันร้างมากนะครับ ก็ไม่มีวี่แววว่าจะมีใครมานะทุกคน ผมไม่รู้ว่าตอนนี้สามีเขาไปไหนแล้ว นะผมก็ ทำได้เท่านี้จริงๆนะบอก เท่านี้แหละถ้าเขาจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่เขาละทุกคนนะ ให้เป็นเรื่องของ เวรกรรมแล้วกันนะครับผมก็ไม่ได้จะอะไรหรอก นะ ขอเคลียร์จุดนี้ก่อนมันรกมากเลยทุกคนนะ ไหนก็มาแล้วนะเคลียร์ไปเลยนะ เพื่อให้สะอาดโล่งๆทุกคนนะ โล่งขึ้นเยอะทุกคน ผมไม่มีมีดใหญ่นะ แต่ตอนที่ดาวเรืองอยู่นะทุกคนนะมันสะอาดนะ ผมจะคอยดูแลความสะอาดตลอดเลย ทำให้รู้สึกว่าน่าอยู่นะพี่นะตอนดาวเรืองอยู่เนี่ย นี่มันห้อยลงมาทุกคน ก็ถือว่าสะอาดนะพี่นะ <coughs> ให้มันน่านั่งขึ้นทุกคนนะ ตอนแรกรกมากๆตอนนี้ผมทำให้มันสะอาดขึ้นนะครับ ให้มันดูน่านั่งน่าอยู่มากขึ้นนะครับ ก็ อาจจะเป็นจุดที่ พักผ่อนก็ได้นะตอนนี้ดาวเรืองก็ไม่อยู่แล้วทุกคน นะ ที่ดีมากทุกคนนะอยู่ติดน้ำด้วยนะครับ เราสามารถ <coughs> นอนพักนอนเล่นได้เลยนะ แต่ผมยังมีความรู้สึกว่าเหมือนดาวเรืองเขายังวนเวียนแถวนี้นะพี่ ความรู้สึกผมนะพี่ๆนะก็อาจจะเป็น คิดไปเองหรือเปล่านะแต่รู้สึกได้จริงๆว่าดาวเรืองเนี่ย ยังไม่ไปไหนพี่ๆนะ ยังอยู่ แถวๆนี้นะครับผมรู้สึกได้นะพี่ๆนะ แต่ตอนนี้ รู้สึกว่า ผมนั่งๆเนี่ยมันก็ดูแบบวังเวงมากๆนะ เงียบกริบนะ วังเวงมากนะครับ ก็ รอดูว่าจะเจออะไรหรือเปล่านะครับ ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า ดาวเรือง ไปเกิดแล้วจริงๆหรือยังอยู่ที่นี่นะครับเพราะว่า ผมไม่ได้เข้ามาที่นี่นานมากๆแล้วนะพี่ๆไม่ได้เข้ามานานมากๆเนี่ยผมเพิ่งเข้ามาที่นี่ ตั้งแต่เรื่องสามีดาวเรืองกลับมาเนี่ยผมเพิ่งจะเข้ามานะ ต้องสั่งเขานะพี่ขอชื่อพี่โชคนะพี่นะ พี่โชค กลับมาคือไม่เจอเมียแล้วนะเมียตายแล้ว ตอนที่เมียอยู่ผัวก็ไม่กลับมาเลยนะเพราะว่าทำหน้าที่อยู่ ก็เข้าใจตรงนี้ดีทุกคนเข้าใจดีด้วยเข้าใจดีมากๆเลยนะครับ โอเคทุกคน เราจะ นั่งพักผ่อนตรงนี้แหละนะเราดูว่าจะมีใครโผล่มาหรือเปล่านะครับ โอเคทุกคน มา นอนพักตรงนี้สักครู่ทุกคนนะ งีบสักครู่นะเพื่อ พักสายตาหน่อยนะครับผม
อ๋อ มานอนอะไรอยู่ตรงนี้ อ้อ
เฮ้ย เชี่ย แม่หมอแล้วใช่ไหมครับแม่หมอ
เอ็งมานอนอะไรอยู่ตรงนี้
ผม มาที่นี่หลายครั้งแล้วครับแต่ครั้งนี้ผมจะมาหาคนชื่อดาวเรืองครับแต่ว่า ผมไม่รู้ว่าเขายังอยู่หรือไปเกิดแล้วผมแม่หมอมาพี่ แม่หมอมาทุกคน แม่หมอ แล้วแม่หมอมาได้ยังไงครับแม่หมอ
อ้าว ข้าต้องถามเอ็งมากกว่า ว่าเอ็งน่ะมาได้ยังไง
ผมไม่เคยเจอแม่หมอที่นี่มาก่อนแต่ผมมาที่นี่บ่อยแล้วครับแม่หมอ
เอ็งน่ะมาหาใครอ่ะ ฮะ
ผมมาหาหญิงสาวที่ชื่อดาวเรืองแต่ว่านางเสียไปแล้วครับและสามีนางตามหานางอยู่ครับแม่หมอ
เอ็งไม่รู้หรือไง ว่าอีดาวเรือง มันถูกจับกักขังไว้
เดี๋ยวนะครับแล้วดาวเรืองใครจับกักขังดาวเรืองไว้ครับไม่ใช่ไปเกิดแล้วหรอครับ
เอ็งไม่ได้ถามไอ้พานหารมันเหรอ
ไม่ครับพันหารผมยังไม่เจอพันหารมานานมากแล้วครับ
ก็ไอ้พานหารน่ะจับขังไว้ เพื่อว่าไม่ให้หมอผี เอามันไป เป็นทาสเป็นบริวาร ไอ้พานหารก็ถูกไอ้ขังมันไว้
อ๋อ
ตอนนี้มันก็เป็นผีอยู่ใน ขวดแก้วขวดโหล
ที่พันหารทำไว้คือเพื่อไม่ให้ผู้หมอผีชั่ว เอา นางดาวเรือง ไปเป็นทาส แล้วทำไมมันยังไม่ไปเกิดอีกครับแม่หมอผมก็ทำบุญให้มันแล้วนะ
มันไม่ยอม ต่อให้วันนี้ปล่อยมันบอกว่าจะทำบุญให้มันมันก็ไม่ไปเกิดหรอก มันห่วงลูกมัน
<coughs> ผมว่าแล้วครับแม่หมอ แล้วมันรู้หรือเปล่าว่าตอนนี้ สามีของดาวเรืองเนี่ยออกมาตามหาครับตอนนี้แม่หมอ
มันไม่รู้อะไรแล้วมันถูกจับอยู่ไว้
แล้วผมทำยังไงผมต้องตามหาพันหารก่อนเพื่อให้รู้ว่าสามีดาวเรืองตามหาอยู่ครับแม่หมอ
ใช่แล้ว
ทุกคนโล่งอกมาก แล้วเขาจะเจอกันได้ไงครับในเมื่อ ดวงวิญญาณดาวเรืองเขาไม่ได้เป็นคนแล้ว
คงไม่มีโอกาสได้เจอกันหรอก ถึงเจอก็เจอในสภาพที่เป็นผีเป็นสางเป็นคนที่ เจอกับผีนั่น ถ้าสมมติว่าสามีมันมาเจอก็เจอมันในร่างที่เป็นผี
ครับแม่หมออันนี้ก็ใช่ครับ แต่อย่างน้อยก็ดีกว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลยทุกคนครับผมมี เริ่มจะมีความหวังแล้วจะหาพรานหาแล้วให้พรานหานะ ให้พรานหานะเอาดวงวิญญาณดาวเรืองนะครับ ให้สามีเขาได้เจอ เพราะตอนนี้สามีเขาตามหาอยู่นะ ก็อยากจะ ให้ได้พูดความจริงออกไปกับตัวเองนะ ดาวเรืองให้พูดเองเลยว่าดาวเรืองไม่อยู่แล้วจริงๆเรื่องดีพรานหารไม่ได้ขังกักขังไว้หรอกแต่ว่า เก็บดูแลไว้กลัวจะเป็นทาสของไอ้พวกหมอผีชั่ว พรานหารคิดดีมากทุกคนนะก็ขอบคุณแม่หมอแม่หมอพูดความจริงใช่ไหมครับ
เอาเป็นว่า ข้าบอกได้เพียงเท่านี้ และตรงนี้มันไม่อยู่แล้วอีดาวเรือง ถ้าเอ็งเห็นมันก็แสดงว่ามันหลุดมา
ครับแม่หมอ เดี๋ยวผมลองตามหาพรานหารก่อน หาพรานหารว่า ดาวเรืองอยู่กับพรานหาร จริงใช่ไหมจะให้ออกมาหาสามีเขาแม่หมอ
เอ็งรู้ไหมว่าพระนั้นน่ะหนีไปพม่าแล้ว
ทำไมครับ
ไปเล่นงานหมอผีชั่ว จนหมอผีอาการสาหัส
<coughs> งั้นผมก็ต้องรอให้ไอ้พระทหารกลับมาก่อนใช่ไหมครับ
เขาไปรักษาตัวที่พม่านู่น
เขาบอกว่าพันหารไปพม่าอยู่ตอนนี้ ไปจัดการหมอผีชั่วแล้วก็ไปรักษาตัวด้วย ไปเอาวิชาความรู้ด้วย
ข้าก็ไม่รู้นะว่าพานจะกลับมาเมื่อไร ข้าเองเป็นเพียงแม่หมอที่ดูแลพื้นป่า ดูแลผีสางนางไม้ ข้าเห็นเท่าที่ข้าเห็นเท่านั้น ข้ามิอาจเห็นไปมากกว่านี้
ครับแม่หมอ ก็ขอบคุณมากๆที่อย่างน้อยแม่หมอออกมาพูดแบบให้เราได้รู้ว่า ดาวเรืองอยู่ความปลอดภัย ถึงไม่ไปเกิดก็ตาม แต่ก็ยังปลอดภัยอยู่นะครับ โอเคทุกคน ขอบคุณแม่หมอมากครับแม่หมอเดี๋ยวผมขอไม่รบกวนละแม่หมอจะกลับยังครับเนี่ย
ข้าจะปฏิบัติธรรมที่นี่ ส่วนเจ้านะกลับได้แล้ว
ครับแม่หมอผมกลับร้านครับแม่หมอ
จะ5 โมงแล้ว
ครับใช่ครับมันเย็นมากแล้วด้วย ก็ ทุกคนคงได้ยินใช่ไหมแม่หมอก็พูดดังพอสมควรนะครับ ตอนนี้ ดาวเรืองอยู่ความปลอดภัยนะครับ อยู่กับพรานหารดูแลอยู่แต่ว่าไม่ได้จับไปเป็นทาสอะไรทั้งนั้น ให้เขาอยู่ด้วยความปลอดภัย เพราะว่าหมอผีชั่วเนี่ยมันเยอะ มาจับ นางดาวเรืองเนี่ยไปเป็นทาส แล้วหมอ พรานหารทำถูกต้องนะครับผม ถึงยังไม่ไปเกิดไม่เป็นไร แต่ผมขอให้ดาวเรืองนั้นรู้ว่าสามีตามหานางอยู่ และให้ดาวเรืองเนี่ยออกมาหาสามีพูดความจริงสามีกับปาก ผมไม่สามารถบอกได้นะครับ บอกไปแล้วก็ไม่เชื่อ บอกไปแล้วก็ไม่ฟัง ไม่รู้จะบอกยังไงทุกคนนะ ผมก็หนักใจเหมือนกันนะครับ กับเรื่องนี้ อยากให้ ดาวเรืองออกมาพูดเองดีกว่า สามีเนี่ยไม่ฟังใครเลยนะ ไม่เชื่อด้วยซ้ำอย่างนี้แหละครับ ด้วยความที่เขาเป็นนักรบหรือเป็นทหารสงครามเขาจะมีความ เขาเรียกว่าอะไร เสียใจมากถ้าต้องเจอเรื่องนี้นะ ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น ไม่มีใครอยากเจอนะ เรื่องแบบนี้ทุกคน โอเคแม่หมอเอาหมวกผมออกไปแล้วทุกคน ไวมาก ผมไม่รู้แม่หมอเนี่ยเขาทำสมาธิแถวนี้หรือเปล่านะ นี่เป็นจุดที่ผมเจอดาวเรืองครั้งแรก แล้วก็ผมก็พูดคุยกับนางหลายครั้งนะตั้งแต่เจอครั้งแรกพวกเราพูดคุยกัน เรื่องนางเรื่องครอบครัวนางเรื่องบ้านนางผมก็ไปมาแล้วนะ หมู่บ้านนางหมู่บ้านใหญ่มาก คนอยู่เยอะมากนะครับ แล้วก็ <coughs> นางก็เล่าเรื่องสามีนางให้ฟัง ก็เป็นเรื่องจริง ที่สามีนางออกมาพูดก็เป็นตรงกับที่ดาวเรืองพูดจริง ๆ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เชื่อถือได้แล้วนะครับผมนะ โอเคครับพี่ FC เดี๋ยวผมจะ เสียงอะไรวะ เดินทางกลับแล้วทุกคนนะ ฝนตกหรือเปล่าไม่รู้นะ ปล่อยๆแล้ว แล้วก็ฟ้ามืดครึ้มมาแล้ว ไว้พบกันคลิปหน้าแม่หมอไอทุกคนครับ เดี๋ยวขอกลับลาแล้วขอบคุณแม่หมอมากๆทุกคนนะ ไป ก็ขอให้เรื่องดาวเรืองผ่านไปด้วยดี อย่างนี้อย่างน้อยวันนี้ผมมาผมไม่เสียเที่ยวน่าจะเจอแม่หมอด้วยทุกคนนะ ไป